วันนี้นะครับผมอยู่ใน Star Cam ของ
ก็เคยเป็นแมวมาก่อน
ไอ้เสือ นี่เองมาชิงสาด้วยหรือ ได้ยังกล่าวเฮ้ย ไอ้ชุม
ชุมอยู่นู่น
อ๋อ อ๋อไอ้ชุม
ไม่ถ่ายนะคะไม่ถ่าย
หน้าตาไม่ขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวดังค่ะเดี๋ยวดัง
อันนี้ยังยังยังมีความจิตอยู่นะ
ตะโกนให้ตายยังไงมันก็ไม่มีทางกลับมาหรอก
นี่ดูสิเขาเล่นแรงมากเลยอ่ะ
ไม่ได้เลยคนนี้วันนี้เล่นสุดยอดมาก
พี่ทำเรือนปานเกิดเรื่อง ปานหรือไทย
คอมพิวเตอร์มาหน้าบ้าน
เรื่องอย่างนี้สบายกับพวกเราอยู่แล้ว
น้ำยังมีวันหมด
ครับ
รถยังมีวันล้าง ร้องไงต่อ
หมดจนลืมเธอไป
แต่เปลี่ยนใจเธอ
แต่เปลี่ยนยังไง
แต่เปลี่ยนยังไง
ทำไม
ทำไมรักเรายังเหมือนเดิม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
พี่เตียพี่เตียใช้อะไรพี่ แปดห้า
ความสุขเยอะ
มองซ้ายกล้องนะ
มีคนหน้ามืด
ไปหน่อยหันไปคุยด้วยแล้วก็
หน้ามืดวาบเลยต้องเปิดไฟฉายสองหน้า น่าจะได้ ไม่มืด ทุกคนน่าจะสงสัยว่ากับข้าวกองอร่อยไหม
อร่อย
ใช่กองนี้กับข้าวอร่อยมากทุกคน ต้มจืด มี
พะแนงหมู
แนงหมูไก่ยอ
แกงฟักทองไก่
ทุกคนต้มจืดอร่อยมากชอบกินมากต้มจืดขอบคุณค่ะ
มันเป็นอะไรครับพะแนงเหรอครับ
นิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวนี่มันนิดเกินไปหรือเปล่าเหมือนทำหกมันยังไม่ออกเลยแม่
อุ้ย
อ่ะโอเคโอเคสรุปหมดหมดขวดเทไปเทมาหมด
ไม่หกข้างล่างหมด
ถ่ายแล้วเหรอนะ
ไม่ได้ลงใช่ถ่ายแล้วไม่ได้ลงไม่ได้ลงไอ้นี่เลยนะ
อุ้ย สองถ้วยยี่สิบ
สิบบาทได้ไหม
อุ้ย
กองนี้ทุกคนเป็นคนตลกไปหมด
พริกแกงหมู กินได้ยัง
กินได้แล้ว
รับชมแบบเต็มอิ่มได้ทาง Facebook และ YouTube Ch เจ็ด HD